โห อะไรเนี่ย แล้วนี่อะไรอะ เอ๊ะ แล้วอันนี้คุ้นๆไหม วันนี้เราอยู่ที่ Gosho Aoyama Manga Factory จังหวัดโทโตริค่ะ ตั้งชื่อว่าเป็นโรงงานผลิตมังงะ แน่นอนว่ามีจำลองโต๊ะทำงานของอาจารย์ กิจกรรมสนุกๆให้เราได้เล่นในพิพิธภัณฑ์ มีเล่าเรื่องราวประวัติของอาจารย์ตั้งแต่เด็กๆ แรงบันดาลใจและจำลองของต่างๆจากในการ์ตูน ของประดิษฐ์จากดรอากาสะ ใครจำได้ทุกชิ้นไหมคะว่าคืออะไรบ้าง มีจำลองโต๊ะทำงานของนักสืบโมริโคโกโร่ด้วยค่ะ ไปนั่งถ่ายรูปได้ด้วยนะ
มันควิก
มีแบบจำลองทริคต่างๆที่ใช้ในคดี แฟนๆ คนไหนรู้ไหมคะว่ามาจากตอนไหนบ้าง ไอร่าอยากกลับไปดู ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวมผลงานอันน่าภูมิใจของอาจารย์ได้แบบยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ อย่างผนังรวมปกหนังสืออันนี้ก็สวยมาก จำจนคิดแบบรูปปั้น และตรงนี้ค่ะคิดถึงมากๆเลย มูฟวี่หนังแต่ละภาคที่รู้สึกประทับใจก็คือโปสเตอร์เก่าๆ สีก็ซีดไปตามกาลเวลาค่ะ สัมผัสได้ถึงเส้นทางที่ยาวนานจริงๆ มีงานภาพอนิเมะแบบดั้งเดิมให้เราได้ศึกษา มีหลายส่วนนะคะที่เราไม่ได้ถ่ายมา แต่หลักๆที่เขาห้ามถ่ายก็จะเป็นพวกผลงานต้นฉบับของอาจารย์ค่ะ สุดท้ายก็จะมีช็อปขายของพิเศษของที่นี่นะคะ แต่ส่วนตัวว่าของแอบน้อยไปนิดนึง
<laughs> ถ่ายรถเต่า